ธรรมชาติเขามีพลังงานในการสร้างของเขาไป สร้างบางทีจิตก็สามารถ ไปอยู่ข้างในมันได้บางทีก็จิตอยู่ไม่ได้แต่มันก็มีการสร้างตลอด เหมือนหินงอกหินย้อยมันก็สร้างของมันตลอดสร้างไม่รู้สร้างทำไมแต่มันสร้างตามปัจจัยของมัน เราสันนิษฐานก็ลำบากว่าทำไมมันงอกมาอย่างนั้นทำไมมันย้อยขึ้นอย่างนั้น มันหยดมาหินปูนมัน เป็นล้านล้านปีนะขึ้นมา ปัจจัยการสร้างของมันอัศจรรย์นะธรรมชาติเนี่ย สำหรับคนไม่รู้ก็อัศจรรย์แต่ว่าถ้ารู้แล้วก็ทราบว่าเป็นธรรมชาติ เป็นเช่นนั้นเองนะตถาตาเป็นเช่นนั้นของมันเองเหตุปัจจัยมากมากจนเราไม่สามารถเอาจิตตัณหาของเราไปคุมไม่ได้หรอกนะ มันเยอะจริงๆนะปัจจัยต่างๆคนเราก็พยายามจะคุมปัจจัยให้ทุกอย่าง มันตายตัวคงตัวคงที่พอจะพยากรณ์ได้ว่าทำอย่างนี้เราจะมีความสุขทำอย่างนี้เราจะมีความสุข แต่มันพยากรณ์ไม่ได้มันคุมไม่ได้ อยู่ๆมันก็ป่วยของมันเอง อยู่ๆมันก็เจ็บเอวมันคุมอะไรไม่ได้หรอกนะนั่นคือธรรมชาติคุมได้อย่างเดียวคือคุมปัญญาของเราให้รู้ว่าโอ้มันเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็ละตัณหา ของทุกอย่างมันประมวลมันประกอบกันขึ้นมา จน เข้าสู่เห็นเป็นเช่นนั้นเองแล้วนะ แก้ปัญหาก็แก้ไปให้ พ้น ทุกขเวทนาเป็นขณะขณะไปแก้ไม่ได้ก็วางมันแค่นั้นแหละนะ สุดท้ายก็ มันก็ไม่พ้นที่พระเจ้าว่ามันเป็นทุกข์ มันแปรปรวนมันสลายไป เราแก้อะไรแก้ไม่ให้มันเป็นทุกข์ ไม่ให้มัน แปรปรวน ไม่ให้มันสลายไป ไม่ได้สักวาระหนึ่ง ในขณะที่ฟังธรรมเต็มที่นะจิตก็ยังจะแก้อยู่นะจิตก็ยังอยากจะแก้อยู่นะ ให้มันเป็นสุข ให้มันไม่แปรปรวนให้มันเที่ยงแล้วก็ไม่ให้มันสลายไปไหน ลองดูสิจิตใจตัวเองลึกๆมันจะอยู่ในแนวนั้นเลย ถ้าเราไม่มีอัตภาพร่างกายนี้เราไปไหนสมมติเราตายแล้วกันนะ ว่าตายเนี่ยใช้แทนคำที่ว่ามันคงรูปไม่ได้มันต้องสลายไป พอตายเสร็จแล้วถ้ามันไม่เหม็นเขาก็ไม่เผาหรอกเขาก็วางไว้แถว ข้างทางข้างอะไรแล้วมันเหม็นไงก็เลยต้องรีบเผา มันก็สลายเป็นผุยผงเป็น ตัวตนที่ประกอบกันอยู่เป็นเราเป็นเขาก็สลายหายไปหมดกลายเป็นว่าไม่ใช่ตัวตน แต่พอทราบดีอย่างนี้แล้วก็ ทำอะไรมันไม่ได้หรอกอยากตายมันก็ไม่ตาย มันไม่มีเอาความอยากไปทำอะไรมันได้เลยนะก็เคลื่อนไปตามเรื่องของมันไปเป็นวัตถุธาตุ ร่างกายนี้เป็นวัตถุธาตุ แบบภาวนาต่างๆที่ครูบาอาจารย์พาทำ คือการไปกวนมันนะไปกวนขันธ์ห้า แทนที่มันจะกินนอนอยู่ปกติไปกวนมัน กวนมัน ในขณะที่กวนก็ทำตามหลักการนะเป็นสมาธิสติพอดีพอดีกันจะได้เกิดเป็นญาณ เห็นมันคิดเห็นมันกลุ้ม แค่จะดูมันแค่นั้นแหละ ต้องเอากระตุ้นไปดูมันเพราะจะดูมันเฉยๆดูนั้นมันในภาวะที่เราสบายอยู่ในห้องแอร์อยู่สบายไม่มีอะไรกระตุ้นนะ ดูไม่เห็นอะไรหรอกดูเป็นยิ่งหลงอยู่เหมือนเดิมนะ หลวงปู่หลวงพ่อก็เลยพาธุดงค์ไปธุดงค์ เนี่ยเราออกแบบต่างๆเดินจงกรมในที่นึงก็กวนมันไปกวนมันจริงๆกวนมันขึ้นมันแสดงให้หมด ที่พระเจ้าว่า ธรรมที่เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรม อัพยากฤตธรรมมันเป็นยังไงนะกวนมันดูนะ เดินภาวนา7 วัน ตามแบบที่ พาทำเนี่ยแหละมันก็เห็นมันหมดเลยนะ เห็นเพื่อจะวางแค่นั้นเองเห็นนามรูปไม่ได้ไปเอาอะไรกับนามรูปนะไม่เอาทุกข์เอาสุขแต่ถ้าไม่เห็นแล้วมันจะหลงโดยที่ไม่รู้ตัว ใช้ชีวิตไปเดี๋ยวนั้นก็ทุกข์เดี๋ยวก็กลุ้มนะไม่รู้ตัวไม่เห็นเหตุของมัน เลยพากันทำพากันเจริญสติภาวนาไป บางคนก็คัดค้านว่าถ้าไม่เดินก็ไม่ทุกข์พาเดินมันก็ทุกข์สิเอ้ยเดินให้เห็นขันธ์ห้าเฉยๆอย่าบ้า ต้องทำทุกอย่างทำสมาธิทำให้นิ่ง อานาปานสตินะไม่ว่าพุทโธสัมมาละหังนะมะพะตะทำให้มันนิ่งแล้วเราก็จะเห็นตัวที่มันไม่นิ่ง ความคิดบ้างความอยากสบายบ้างตัณหาบ้างแสดงหนึ่งเขาทำเพื่อเห็นมันกันนั่นเป็นอุปกรณ์เฉยๆสุด
เขาเรียกว่าเอาความเพียรเผากิเลสให้มันดิ้น
เผาว่ามันลนให้มัน ดิ้นออกมา จิตปกติในสภาวะปกติของคนเราเราไม่ได้เป็นคนหาเรื่องมันก็ไม่มีความเดือดร้อนหรอก ก็อยู่ปกติของมันก็เลยไม่เห็นจิตเห็นใจตัวเอง สมัยก่อน ตอนเป็นเด็กน้อยอยู่ประถมอาจารย์ไปยิงกิ้งก่ากับเพื่อนแถวสุรินทร์สัตว์ใหญ่สุดน่าจะเป็นกิ้งก่าเขียวแล้ว เมื่อก่อนไม่เด็ก วันศุกร์ก็ อะไรนะปั้นลูกกระสุน ไปพระอาจารย์ไม่หมานกับเขาเรายิงไม่เคยได้เขาไม่ให้ยิงหรอกเดี๋ยวกิ้งก่ามันวิ่งหนีก่อนในกลุ่มนะ เขาจะให้เราถือกิ้งก่าอย่างเดียวนะเดินตามหลังเขาแถวหลังสุดเขาแล้วเนี่ยเขาไปกัน7 คนเราถือกิ้งก่าอย่างเดียว ในการหากิ้งก่าเนี่ยมองไปตามรั้วเนี่ยรั้วเด็กน้อยมองตามรั้วนะรั้วมันมีสุมทุมพุ่มไม้ต่างๆไม่เห็นเรากิ้งก่านะ เราต้องอาศัยจับที่ยอดไม้ปลายมันพุ่มๆเขย่าสักพักพอเขย่าซึ่งปุ๊บมันจะมีตัวอะไรไม่รู้เราข้างในวิ่ง <laughs> เราโอ้โหกิ้งก่ากิ้งก่า บางทีก็เป็นกิ้งก่าบางทีก็เป็นจิ้งเหลน แต่เราต้องเขย่าถึงจะเห็นมันนะพอเห็นมันก็ล้อมวงกันยิงกิ้งก่าไป อุปมาเหมือนขันธ์ห้าของเรานะถ้าไปนอนอยู่ในห้องแอร์อยู่ในที่สุขสบายอยู่ใน comfort zone นะมันไม่ออกมาหรอก เราก็ตุ้นให้มันออกมาหมายถึงว่าซึกๆอยู่ในสภาพที่พ้นจากสภาพปลอดภัยสักหน่อยนะ ยิ่งเป็นพระเนี่ยเป็นชีเนี่ยยิ่งหนุนสภาพที่ ต่างจากที่กิเลสมันคุ้น อยากกินนู่นกินนี่เอาเลยเที่ยงกินไม่ได้แล้วนะให้มันเดือดร้อนมันดิ้นไปเถอะ แต่พระเจ้าออกแบบกรรมฐานไว้ดีแล้วมันไม่ตายหรอกนะมันยิ่งดีซะอีกนะ หลังเที่ยงก็ไม่ต้องกินอาหารหยาบแล้วนะดื่มได้แต่น้ำปานะไป ถูกสุขลักษณะพอดีเลย มีหมอชาวญี่ปุ่นเขาได้รับรางวัลโนเบลก็ เขาค้นพบว่าเมื่อเราเข้าสู่ภาวะการอดอยากร่างกายมันจะผลิตสารบางอย่าง ชื่อสารอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ผลของมันคือชะลอวัยทำให้แข็งแรงขึ้น ตรงกับการปฏิบัติของ นักบวชเลยนะ หลังเที่ยงก็ไม่รับประทานแล้ว ไม่ฉันแล้ว เข้าสู่ภาวะอดอยากร่างกายมันสมบูรณ์พอดีของมันของเสียในลำไส้ก็มีน้อย ทำวัดปฏิบัติทุกอย่างที่เราปฏิบัติกัน ก็เพื่อให้ กิเลสมันได้สบายออกมาให้เห็น หลวงปู่หลวงพ่อท่านก็มีฤดูการ ธุดงค์นะสมัยก่อน ธุดงค์ไปเห็นธุดงค์เสร็จท่านก็มาอยู่วัดปกตินั่นแหละนะ ไปธุดงค์ให้มีความรู้แล้วก็มาก็ใช้ชีวิตรู้อะไรรู้อะไรรู้ขันธ์ห้านั่นแหละขันธ์ห้าเราเป็นเครื่องคิด คิดทุกอย่างคิดอดีตคิดอนาคต แม้ทั้งปัจจุบันมันก็คิด ยิ่งคิดยิ่งไม่ตื่น เข้าไปเห็นนามรูปแล้วก็จะได้ออกจากมัน บางคนพอเข้าวัดปั๊บคิดว่าตัวเองจะเอามาเขตนี้และเขตมีความสุข พอปฏิบัติปั๊บ ดูลมหายใจ อานาปานสติเนี่ยตั้งจิตไว้ที่ลมหายใจเข้ามีอาการทราบหายใจออกมีอาการทราบ ถ้ามันอยู่ยากก็ใส่คำไม้เท้าใส่มันจดไป พุทโธบ้าง นะมะพะทะบ้างสัมมาระหังบ้างเอาไม้เท้าไม่ให้มันหลง ให้มันยึดลมหายใจอยู่ พอทำอานาปานสติ มันก็เข้าที่พุทธเจ้าว่าเป็นกรรมฐานที่ระงับวิตกวิจารคือทำเสร็จแล้วไม่ฟุ้งซ่าน พอไม่ฟุ้งซ่านยึดเอาไม่ฟุ้งซ่านเลยทีนี้ติดเลยทีนี้ มาถูกแล้วถูกแล้วมาวัดปฏิบัติต้องอย่างนี้แหละต้องไม่ทุกข์นี่แหละโอ้ยน้ำผิวเผินเกินนะ เราจะเรียกว่าไม่กลุ้มไม่ทุกข์มันคนละอันกันกลุ้มก็กลุ้ม ทุกข์ของพระเจ้าก็แปลว่าสภาพที่ แปรปรวนตั้งอยู่สภาพเดิมไม่ได้ที่สุดก็จะสลายหายไปนั่นเรียกว่าทุกข์ ทุกข์ก็แปลว่าสภาพ มันมีสภาพการแปรปรวนของมันเรียกว่าทุกข์ ส่วนกลุ่มก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นเวทนานะ ธรรมดาของอานาปานสติมันเป็นกรรมฐานที่ไประงับความกลุ้มเบื้องต้นอยู่แล้ว กลุ่มมันกลุ้มจากความคิด เตสังวูปสโมสุโขเข้าไประงับสังขารเสียได้ก็เป็นสุข มันเป็นสุขหลอกนะ โดยเฉพาะอานาปานสติเนี่ย พอมีปิติขึ้นมาก็ติดปิติเลยหลุมเยอะที่พระอาจารย์เคยบอกว่าหลุมมันเยอะนะ เมื่อก่อนเคยฟุ้งซ่าน กับตัณหาต่างๆพอตั้งอยู่ปฐมฌานได้พ้นนิวรณ์เสร็จแล้วเอ้ามันโล่งสบายนะพอฌานสองเป็นปีติขึ้นมา เลยฌานสองไปอีกเป็นสุขขึ้นมาอีก ฌานสามฌานสี่ไปเป็นอุเบกขาอยู่ ตั้งมันแล้วแลอยู่ไปมีความสุข ก็ไม่ทราบว่าโอ้นี่เป็นสุขในรูปฌานก็ติดกัน <coughs> ติดปั๊บกิเลสบอกโอ้นี่ดูแล้วมาวัดต้องเป็นอย่างนี้แหละมาวัดต้องมีความสุข สุขมันอยู่ขั้นแค่เวทนาแค่นั้นเอง ต้องให้เห็นขันธ์ห้าให้เหนือทุกข์เหนือสุขนู่นเป้าหมายจริงๆตามบอกไหวเหรอ ขณะพระเจ้าตรัสรู้ครั้งแรกเนี่ย ยังบอกว่าโอ้ธรรมที่เราตรัสรู้เป็นธรรมที่ลึกซึ้ง ล้วนเป็นธรรมที่ออกจากกาม แล้วคนทั้งหลายนะเขาบริโภคกามเป็นหลักแล้วจะให้เขาออกยังไงวะ บริโภคกามแล้วจะให้บอกโอ้กามไม่ดีนะกามไม่เที่ยง โอ้ใครจะฟังเราในเมื่อเขาแช่อยู่กับสุขเต็มที่ เหมือนคนที่แช่อยู่ในสุขในสมาธินั่นแหละก็แช่อยู่ขนาดนั้นครูบาอาจารย์มาบอกว่ามันไม่เที่ยงไม่เที่ยงมันจะเชื่อหรือในเมื่อมันสัมผัสตอนนี้ว่าสุขจริงๆนะสุขจริงๆฟุ้งซ่านหายไปจริงๆ พูดให้ปากเปียกปากแฉะ ฉะนั้นธรรมที่เป็นนิพพานธรรมจริงๆนะ สัตว์ยินดีได้โดยยากมันไม่มีรสชาติ มันมีแค่ความไม่กลุ้มไม่ทุกข์แค่นั้นเอง คนชอบเวทนากันชอบสุขเวทนาชอบปีติชอบความปลื้ม ก็เลยไม่ได้เรียนรู้มันว่ามันพังมันอยู่สภาพเดิมไม่ได้ พูดไปเถอะ แต่ก็พูดอีกพรุ่งนี้ก็พูดอีก <laughs> ไม่เข้าใจนาทีเราก็พูดไปนะ ไอ้ของพวกนี้ก็แปลกเลยนะไม่สามารถเข้าใจได้มันต้องปฏิบัติต้องเห็น กิเลสต่างๆมันละได้โดยการเห็น ไม่ใช่ละได้ตามตำรานะตำราก็เขียนไว้อย่างนั้นแหละเขียนเป็นแผนที่ แผนที่ไม่ใช่สถานที่จริงหรอก นิพพานธาตุสถานที่จริงมันก็ ปราศจากทิฏฐิและตัณหาไป รับทราบกัน คอยทำกันไปแล้ว แต่ที่อย่างหนึ่งที่พระอาจารย์เห็นนะต้องมีความมุ่งมั่นนะต้องมีล็อกเป้า ทำมาอยู่เอื่อยเฉยๆนะไม่ว่าจะเป็นนักบวชไม่ว่าจะเป็นคนอยู่วัดแล้วแต่นะ ทำไมมีตั้งว่านิพพานนิพพานนิพพาน ถ้ามุ่งเข้าสู่นิพพานแล้วมันจะเจอสิ่งที่ไม่ใช่นิพพานเช่นความกลุ้มของเราบ้างความอะไรต่างๆแต่ถ้าเราอยู่เฉยๆไม่มีไฟบอลลนก้นก็อยู่เฉยๆเช้าก็บิณฑบาต ฉันไปนอนฉันนอนฉันไม่ได้เรื่องนะ เราต้องสุดเป้าหมายจริงๆเราต้องโอ้นิพพานเป็นยังไงว่าต้อง ฟังพระอาจารย์ไปดูหนังสือไปอะไรต่างๆศึกษาไป ทราบความสงบสงัดของมันหัดตื่นไปบ้างนะ อยู่ในความคิดบ้างตื่นบ้างเรียกว่าตื่นบ้างหลงบ้าง จนมันมีสวะจริงๆที่มันจับปั๊บได้แล้วนะ ตื่นเนี่ย เราอยู่ในโลกของส่วนตัวของเรานะในโลกอุดมคตินะส่วนตัวของเราเนี่ยเมื่อตื่นมาโลกจริงๆนะไม่ใช่โลกส่วนตัวแล้วนะ โลกส่วนตัวต้นไม้ใบหญ้าต่างๆเราจะเห็นทั้งขันธ์ห้าเราเห็นทั้งธรรมชาติทั่วไป ตัณหาเนี่ยจะอยู่ได้เฉพาะที่ใจเราที่มโนเราเท่านั้นตัณหามันไม่แขวนตามกิ่งไม้หรอกเมื่อไหร่ที่เราตื่นออกมาเห็นกิ่งไม้ใบหญ้านะโอ้แถวนั้นไม่มีตัณหา หวานล้อมกลับไปกักบริเวณมันจะเห็นว่าตัณหาอยู่ที่ใจอย่างเดียวนะความอยากได้ความสุข ค่อยๆทำไปนะค่อยๆรู้สึกตัวจริงๆแล้วก็สอนที่สุดแล้วก็รู้สึกตัวได้แค่นั้นแหละแต่ให้มีขันเกลียวให้แน่นขึ้นนิดนึง นะให้แน่นว่าโอ้อยากพ้นทุกข์เนี่ยเราพูดมาหลายครั้งแล้วเราพูดอายๆด้วยพูดว่าตัวเองไม่มีความสามารถหมายถึงว่าอยากพ้นทุกข์นะแต่ฉันคงไม่มีหรอกอย่าอย่างนั้นมันมีทุกคนเลยมีขันธ์ห้ามันก็ไปได้หมดทุกคนแหละ มันวางขันธ์ห้าได้ทุกคน ถ้าเราคิดอย่างนั้นเหมือนกับว่ากิเลสมันกลัว นะมันกลัวมันเลยไม่กล้าใส่ว่าเราก็หนึ่งในนั้นเหมือนกันนะ เพราะสวะพุทธะก็อยู่ในกายในใจเรานั่นแหละ จะไปตามล่าไปตามหากราบครูบาอาจารย์เป็นพระอรหันต์ให้เสียเวลา เราไปหาท่านเอาแต่วิชามาแล้วก็ทำให้อรหันต์ให้แจ้งในตัวเองมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะ จิตทุกดวงสุดท้ายมันก็ต้อง เข้าสู่ อมตะธาตุของมันนะ เข้าสู่จิตเดิมแท้ ส่วนในพระองค์ไหนที่ท่านบอกว่าจิตเดิมแท้ไม่มีอยู่จริงเราก็ฟังไป ว่าท่านสื่อความหมายในสมมติถูกไหมเพราะในปิฎกก็มีดาดื่นไปหมด ไม่ว่าจะเป็นบทของสัญญาเวทยิตนิโรธ เป็นการกระทำที่ไม่ประกอบด้วยกิริยาจิต แต่ว่าจิตก็น้อมไปเงื้อมไปสู่ อมตะธรรมสู่จิตเดิมแท้ท่านก็บอกอยู่ในปิฎกมีตั้งหลายหมวดหลายหมู่เราจะพูดว่าจิตเดิมแท้ไม่มีอยู่จริงอย่าไปพูดอย่างนั้น ใครก็พูดก็ท่านอาจจะเข้าใจผิดก็ช่างท่าน เราก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อเราเชื่อพุทธเจ้าไว้ดีกว่า บางทีพูดเนี่ยบางทีเราต้องไปฟังดูว่านัยยะท่านแปลว่าอะไรบางทีท่านอาจจะใช้คำผิดแต่ว่าคือคิดถูกแต่พูดผิดก็มีบางทีเราฟังดูไป ซึ่งไม่ใช่สาระหรอกเพราะความรู้มันอยู่ที่กายที่ใจเรานะก็ดูไปสิ แต่ว่าถ้าเปล่งก็ว่าจิตเดิมแท้ไม่มีอยู่จริงนี่คือผิด ในสมมุตินะแต่ว่าจริงๆท่านอาจจะพูดผิดก็ได้นะ พูดผิดก็หมายถึงว่าตัวเองเข้าใจถูกแล้วพูดผิดอันนั้นก็ไม่ขอล่วงแล้วแต่เวรกรรมแล้วแต่วาสนาไป แต่เอา ใส่ชื่ออย่าไปเปล่งว่าจิตเดิมแท้ไม่มีอยู่จริงมันผิด มันผิดพระไตรปิฎกมันผิดพระเจ้ามันผิดหมด ผิดต่อนักปฏิบัติเองเพราะว่าปฏิบัติไปมันเห็นจิตเดิมแท้ลอยเด่นอยู่เลยแหละนะ พูดคำว่าลอยแต่ก็นึกไม่ออกใช่ไหมไม่มีทางนึกออกหรอกจนกว่าจะจิตจะไปเจอนั่นแหละมันนึกเอาเองไม่ได้ จิตที่ไม่พูดจิตเดิมแท้ที่มันเห็นอยู่ แต่เราบางทีเห็นแวบๆแวบๆแต่บางทีถ้ากำลังของสมาบัติ8มันเห็นชัดเลยมันเห็น ซึมอยู่ทุกอนูของธรรมชาติเลยแหละ มันอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอยู่ด้วยกันหมด วัตถุธาตุต่างๆมันแค่มากั้นมันไว้เฉยๆแต่มันอาบไปหมดทุกอนูของธาตุนั่นแหละนะ เรียกว่านิพพานธาตุ อย่างอื่นดับหมดมันไม่ดับไม่ดับ ไปตั้งใจรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะธามณิโชติระโสยะธา